คนครับสำหรับวันนี้นะครับลุงนินูจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบนะครับสำหรับปลา body ปกติกับปลา short body นะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปรียบเทียบ ทุกคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับมาชมครับว่าปลา body ปกติเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ body ปกตินะครับ ก็คือช่วงตัดส่วนของหัว ช่วงไหล่ช่วงตัวช่วงหางจะมีความ กลมกลืนนะครับแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับช่วงหัวช่วงไหล่ช่วงตัวแล้วก็ช่วงหางนะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนที่มันมีความ balance กันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นปลาที่มี body ปกตินะครับ ตัวนี้ไซส์ขนาดประมาณสักห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับกลับกันนะครับ เราไปดูปลาที่เรียกว่าปลา short body นะครับ เห็นไหมครับว่าปลา short body เนี่ยสัดส่วนของลำตัวเนี่ยมันจะไม่เสมอกันนะครับ ก็คือช่วงหัวช่วงไหล่ช่วงตัวเนี่ยมันจะโอเคนะครับ ส่วนช่วงหางเนี่ยมันจะดูสั้นนะครับ ตัวนี้เป็น short body เบอร์สองนะครับ short body เบอร์สองอันนี้มันเป็นรสนิยมนะครับสำหรับใครที่ชอบปลา short body อ่ะบางคนก็ชอบ short body แบบศูนย์เลยนะครับ คือตัวสั้นๆ ป้อมๆ กลมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ เป็นปลาที่ดู top view ก็ได้ side view ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าหุ่นอวบอ้วน ถึงแม้จะรูปร่างอ้วนกลมนะครับแต่ถือว่าเป็นปลาที่ทุกคนสนใจนะครับ ถ้าเกิดใครชอบใครสนใจนะครับ ตัวนี้มีตัวเดียวในฟาร์มของลุงนินูนะครับ เป็นปลาชิโร่ซูรินะครับจากโอโมซาโกะ short body เบอร์สองนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพสำหรับวันนี้นะครับการเปรียบเทียบของลุงนินูครับ